สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันในส่วนแรกๆไม่บาดเห็นยังบ่เราขอแขกอยู่ฮะ
ขั่วปลา
ฮะ
ขั่วปลาขั่วปลา
ว่าปลาบ่
อืม
โอ้ ปลาก็ตัวคอยได้มาแล้ว
อืม
โอ้ยเมนูปลาดิสมื้อนี้
เออ
โอ้ ปลาไปตึกแฮอยู่น้องยานี่ ตึกแฮก็ บ่ได้หมดน้ำดอก ตึกยังยังน้ำไปซื่อๆยันยันยังแต่เปียก ได้ปลามาหาโต ปลานิ่น ตัวนี้น้อยดอกอยู่ประมาณนี้ตัวบ่ใหญ่ไปเลย เนาะ เช็ดเมนูไหน
ปีกแล้วเนี่ย
ปีก
เห็นยังได้อีกปลาหน่อยนี่
ว่าปลาน้อยๆหนึ่งว่าซะ ปิ้งกับปิ้งซะ เห็ดมันแซ่บๆได้เลย
สับปีกป้าแล้ว
เอาซ้ำปิ้งปลาบ่
อืม
เอาแซ่บกว่าปิ้งปลาบ่ได้บ่
ได้แล้วปีกปลาเก่า
เออ ปลาใหม่ๆสดๆนี่
จะสดบ่เซ็ตยังดีอยู่
ยังดีดและดึดอยู่ เออ คิดว่าสิบ่ได้เฮิงแล้วบ่ได้ตึก แต่ปล่อยพุ่นแหละบ่ได้บ่ได้ลงน้องน้องนี่ ปลาก็บ่ใหญ่หรอกมีแต่ปลาน้อยๆปล่อยแต่แต่ก่อนดำหน้า หาโต บ่มีแนวกินแล้วพากันลงไปตึกแห โอ้ลูกชายก็ได้ อยู่เหือนนี่ก็จักมาจักแมวเสี่ยวๆเนาะ
โอ้ยเฮาหลักสัตว์อนุรักษ์สัตว์
ลักสัตว์มาแต่ไสเฮ้ย
หลักมาจากวัด
โอ้แน่นอนเนาะเจ้าเนาะ
บ่ละ
ให้คนไปบวชนี่หวังว่าอยากอยากลักสัตว์มาเลี้ยงบ่
อืม
ก็อยากใส่ทากไม่อยากใส่ทากมันมันเหมือนแมวแมวซื่อๆอยากใส่
โอ้แน่นอนเนาะ ลูกชายเห็นยังลูกชายฮะ ลูกเห็นยังนี่ฮะ
มีชิเท่า
ฮะ เล่นขี้เถ้าอะไรบ่มีแนวเล่นบ่อย่าเล่นอย่าเล่นเปื้อนลูก
บ่
บริการการมา
เศร้า
นะ
หาทางคือ
แล้วแล้วเด้คอย ปิ้งปลาแล้วเลยนี่ปลาคอย
เขาอยากเลี้ยงชิเท่า
ปิ้งแล้วเรียบร้อยเลยถามแม่บ้านเพิ่นมาเฮ็ด มาตำแตงสู่กิน
เขาอยากเลี้ยงชิเท่านะ เขาอยากเลี้ยงชิเท่า
อันหน่อยเดียววะ
กินกัน สองสามคนเหาะหน่วยเดียวนะ
อ่ะ ร้องเพลงไหมจ๊ะ
อยู่ไหนแหละก็ถ้าสิกินน่ะ เอาหน่วยเดียวเลยแหละพ่อแหละมันจังแซ่บ กินหลายมันบ่แซ่บเลยตำหลาย แต่เขาก็ยังเหลือสองหน่วยเอาบ่ตำโอ้หกบ่ถีบบ่เนาะจักแม่นจังได๋ผู้ โอ้รู้สึกว่าหกแห้งเลยเฮ้ย
โอเคมาแล้ว
เมียนในที่จักอะ
อืม
เออมัวแต่ไปนอนมักอยู่ในห้องก็ยามหนาวยามนี่โอ้ยบ่อยากออกไปไส
บอ
เออโต
ค่อยอยาก
เขาไว้ให้แมว
ในโทรทัศน์
เอาไปเฮ็ดหยังลูกโทรศัพท์
เบิ่ง
อืม
คอยจะบ่ได้ขอเจ้า
อีหลีบ่
อีแม่น
ถ้าได้ ถ้าอยากได้โทรศัพท์ลูกสิเฮ็ดแนวใดเอา เฮ็ดแนวใดเอา
บ่ขอ
บ่สอแล้วสิเฮ็ดเอาแบบใดเอาบอกหน่อยดิ บ่ทูจ้าเอาบ่ ทูเอาบ่ เว้าอยู่บัดนี้
ทูจ้า
แล้วทูจ้าเฮ็ดหยังเลย
ทูทูจะขอโทรศัพท์
ขอโทรศัพท์โอ้ขนาดเลยลูกชายนี่ เออจังน้อยจังน้อย
ขอลอง
ขอลองอีก
ขอลอง ขอลอง ขอลองขอลอง ขอลองขอลอง
ตำแตงแม่บ้านเฮ็ด แต่สิสมคักเนาะบักหน้าผู้
โอ้ยไปสิไปใส่ปานนั้น
บ่แม่นบ่ เริ่มตำแล้วเปิดสากแล้วแม่บ้านว่ะ โอ้ยกเป็นหยวกเลยพี่น้องโอ้โหคุกตีนคักบัดนี้ หยวกแล้วก็ซีมเบิ่ง มันเป็นจังได๋รสชาติ
แบบ
แซ่บนัว ขอจานสิ หายบ่เด่น
เดี๋ยวหาหาอย่างเงี้ย
ลูกน้องกะแอวพู สีลายลูกน้องกะ
เป็นคนที่หักแม่แห้งเลยจ้ะ
เออ แมวลายเลย ต้มน้ำให้ลูกชายอาบสิเพิ่อแม่เพิ่นก็อาบน้ำตอนนี้ สิเติมทานอยู่ดอก อ่ะเอาปลาไป แฮะเฮิงแล้วบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าป่าเข้าไปทางใดดอก ข้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนนี่แหละเฮ็ดเฮ็ด เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมันมีแต่แบบเก่าหลาย
ห่อกระเบือ คนเบิ่งกระเบือ
อือ เออถ่ายก็บ่จักหลายสิถ่าย
ชุกอยู่บ่เลย
สุกอยู่นะปลาใหม่ๆสดๆปลาสด ซี พี นี่ เพื่อนครัวแบบตึบๆหนาๆแนวนี้หัน
บ่ต้องหนาว
ยามหนาวนี่สบาย
ยามร้อนอยู่บ่ได้
เออยามร้อนอึดอัดแห้ง ไปออกไปกินข้าวบัดนี้อ่ะกินข้าวกับบัดนี้ทุกคนเอ้ยนี่
นี่นี่นี่
อยู่กับก้อนเฮ็ดเลยนี่นี่
ตามันตา ใครแหวกกินตาปลา
เฮ็ดนางฟ้า
แมวแมวกินก่อน
นี่ ถ้าก็ยอเสื้อไปได้สองมือ ลงไหวขาวไหวขนาดเลย แต่เฮือนเฮ็ดยังบ่ทันได้เฮ็ดได้
เสื้อมันแรง
ว่าสิขึ้นป่าไป ตัดไม้มาเฮ็ดอยู่ อันนี้เราเฮ็ดทั้งหมด พันสองร้อยก้อน ฮักกะปีแรกเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดอยู่เรือนแม่เฒ่า เรือนแม่ย่านี่ เฮ็ดมานี่เป็นสิบปีแล้วเรือนแม่ย่า เฮ็ดปีละห้าหกพันก้อนแหละ กินนำป้อนลูกพร้อม
ลูกกินก่อน กินได้ไหม
โอ้ว่าม่วนขนาดอยากเด้
กินแม่เฮ้ย
เออ
จงอายุเอาละ ว่า
อืม อืมแซ่บเนาะ
เป็นดา
น้ำนั่งมันเล็กนะเว้ย
อืม
แม่หน่อยเขามาเลย
อย่ามาพี่ลูก มาเพลงมันนางน้ำอย่ามา
เออ
อย่ามา มันมาเพลงมา อย่าลืมขาไปหานะเอ้า
บรรยากาศหนาวๆกินปิ้งปลาหอนๆครับ
ไข่เล่นปลา
หึ ยำไข่บ่ มันไข่ที่มันปลามันเหรอวะ
เนี่ยปลามัน
อ้าวนี่มัน อย่าเข้มปนเลย
มันจังแซ่บ
โอ้ มีแต่ตอนเกลือเลย
ปลาบ่
อ่ะ
อืม ไม่อยากกิน
ไม่อยากกินแล้วไปอยู่อยู่หมู่ปะ
อิ่มแล้วบ่ลูก
อยากกิน